สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามสีรวยทรัพย์นะคะ วันนี้ท่านได้พูดคำนี้หรือยังคะ วันนี้ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน เงินไหลมาหาฉัน อย่างง่ายดาย ขอบคุณเงิน สาธุเจ้าค่ะ ฉันมีเงินแล้ว อยู่ในบัญชียี่สิบล้านล้าน ฉันมีความสุขมาก ฉันเต็มใจรับเงินทุกวันทุกวัน ขอบคุณเงินค่ะ ให้ทุกท่านท่อง แบบนี้ทุกวันทุกวันนะคะ เงินจะได้ไหลเข้า ทุกวันวันละแสนสองแสนนะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทางช่องสามสีรวยทรัพย์ มีโค้งสุดท้ายฉลากกินแบ่งรัฐบาล และฉลากออมสินรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นโค้งสุดท้ายนะคะพ่อแม่พี่น้อง ทางคนมีเซนได้ฝันนะคะ ฝันคืนวันพระนะคะ คืนวันพระ ฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เขียนเป็นตัวเลขเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อาจจะเป็นเลขโชคลาภของสลากกินแบ่งรัฐบาล และฉลากออมสินรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ทางช่องให้นำมาเสนอเป็นเพียงเพื่อแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลและฉลากออมสินรัฐบาล ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะคะพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเลขกันเลยนะคะ วันนี้ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ขอบคุณเงิน สาธุเจ้าค่ะ ฉันมีเงินแล้วอยู่ในบัญชียี่สิบล้านล้านล้าน ฉันมีความสุขมาก ฉันเต็มใจรับเงินทุกวันทุกวันทุกวัน ขอบคุณเงินค่ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขโชคลาภกันเลยนะคะ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โค้งสุดท้ายสลากกินแบ่ง รัฐบาลและสลากออมสินรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่องสามสีรวยทรัพย์ ขอเปิดเนตรเปิดทรัพย์ เปิดโชคเปิดลาภ เปิดทางทำมาหากินให้ เอฟ ซี ช่องสามสีรวยทรัพย์ และช่องสามสีรวยทรัพย์ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จ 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 จงสำเร็จสาธุค่ะ ฝันว่ามีคนมาเขียนใส่กระดาษให้เป็นตัวเลขเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เขียนให้ เก้าเก้าห้า แล้วก็ห้าเก้าแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เขียนให้ เก้าเก้าห้า และห้าเก้าแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็เลยกัน กันไว้เก้าคูณสิบเก้านะคะพ่อแม่พี่น้อง กันเก้าคูณสิบเก้าค่ะ แล้วก็มีวิ่งนะคะ วิ่ง วิ่งเก้าค่ะ วิ่งเก้านะคะ เม็ดเดียวตัวเดียวค่ะ เช่นเคยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชม ช่องสามสีรวยทรัพย์ในวันนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์ เมื่อได้ตัวเลขจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์แล้ว อย่าลืมนำไปเขียนใส่กระดาษ แล้วนำไปวางไว้ใต้หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอให้เลขเข้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เมื่อท่านได้โชคได้ลาภจากทางช่องสามสีรวยทรัพย์แล้ว อย่าลืมนำไปทำบุญ ทำบุญกับพระกับคนกับวัดกับสัตว์ได้หมดเลยค่ะ บุญจะหนุนนำให้ชีวิตของท่านมีอยู่มีกินมีใช้ มีความสุขนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีโชคนะคะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้ช่องสามสีรวยทรัพย์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ